ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้กลับมาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่หก มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันหวยลาวพัฒนาออกพี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มจะพามาสรุป โค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ ครับนี่คือมือวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สี่มิถุนายนหกแปด ลาวพัฒนาออก สามสองเก้าหกสองหก ครับเลขล่างก็ออกเก้าหกเนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้งวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง ครับเด่นสามตัวได้พี่น้อง เด่นหกเด่นเจ็ดเด่นสามเนาะพี่น้องเนาะ คะแนนสี่คะแนนทอกัน ครับ กับมาหกเนาะพี่น้อง เจ็ดโบมาเก้าสามโบมานะครับ มาสองหก เก้าหกนะครับ เอางวดนี้ก็ขอให้จักได้จักตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะว่า มีอยู่สิบเอ็ดอาจารย์ดังนะพี่น้องเด้องวดนี้ นะครับ ไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มจะเริ่มจากเซียนขาดปัดได้พี่น้อง ครับลาวพัฒนาเซียนขาดปัดบนล่างวิ่งลูดสามกับสี่พี่น้อง สามกับสี่ ครับ เอาเก้าสามเก้าสี่แปดห้าเจ็ดสี่นะพี่น้องเนาะ ครับก็สิเน้นเจ็ดสี่พี่น้องเลขสามตัวเก้าเจ็ดสี่สามเจ็ดสี่นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะ แต่ว่าอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชได้อพี่น้อง ปู่โคราชบนล่างวิ่งรูดสี่กับห้าเน้นที่สี่พี่น้อง สี่กับห้า ครับ ครับก็มีหกสี่เจ็ดสี่แปดสี่นะพี่น้องเนาะ เอาหลักหามักกับพิจารณามึงนะพี่น้องเนอะหลักหาหลักสามนะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูโคราชเนาะครับเนาะขอให้เขาขอให้ปังๆงวดนี้นะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนพี่น้อง เซียนหยวนในงวดที่ผ่านมาก็เลขวิ่งเข่าอยู่ได้อพี่น้องเด้อแต่ว่าจับคู่หลุดนะครับ เอาบนล่างวิ่งลูดเก้ากับศูนย์พี่น้อง เก้ากับศูนย์ ศูนย์ เก้านะครับ ครับเน้นสามศูนย์สี่สองเจ็ดห้าเก้าสาม เก้าแปดนะพี่น้องเนาะกันเก้าหก เก้าเก้านะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณในไลน์นะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนคนริมทางนะพี่น้อง ครับเซียนคนริมทางงวดที่ผ่านมาก็หกสองตัวนี้แหละพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งลูดหนึ่งกับสองนะพี่น้อง หนึ่งกับสอง ครับ ครับเน้นๆนะพี่น้องเด้อเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดหนึ่งแปดสองกันหกหนึ่งหกสอง มักสามกระจับบ่ได้พี่น้องเด้ออาจารย์ว่าลักสามนะครับ หกสามเจ็ดสามแปดสามมักกระจับเอานะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณในไลน์นะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูศูนย์เจ็ดพี่น้อง ปูศูนย์เจ็ดบนล่างวิ่งลูดเก้ากับศูนย์พี่น้อง เน้นที่ศูนย์นะครับเก้ากับศูนย์ ศูนย์ เก้านะครับ ครับติดศูนย์มีศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้านะพี่น้องเด้อ เอาติดเก้ากับเก้าสามเก้าสี่เก้าห้านะครับ แคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมนะพี่น้องเด้อ พ่อช่างคมงวดที่ผ่านมากับสองหกเข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อพ่อช่างคม บนล่างวิ่งโลดเจ็ดกับแปดเน้นที่แปดพี่น้อง เจ็ดกับแปด เจ็ด แปดนะครับ แต่ว่างวดที่ผ่านมาตัวเน้นบ่เข้าได้พี่น้องเด้อเข้าตัวที่บ่เน้น เอาฉะนั้นแล้วอย่าลืมหลักเจ็ดนำพี่น้อง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามนำเด้อพี่น้องเด้อ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อผู้ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ พ่อผู้ใหญ่นี่งวดนี้เป็นงวดแรกเด้อพี่น้องเด้อพ่อเพชรส่งมาให้ นะครับ พ่อผู้ใหญ่บ้านนั่นนะแต่ว่าเอาแต่พ่อผู้ใหญ่ซื่อๆเนาะพี่น้อง บนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ดเน้นที่หกพี่น้อง หกกับเจ็ด ครับ ครับหกสาม เจ็ดสี่ หกห้าตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับเลขสามตัวก็หกสามเก้านะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อผู้ใหญ่เนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้อง ฟังเสียงนกห้องมาน้ำเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ครับเซียนชัยวานบนล่างวิ่งรูดห้ากับเจ็ดได้พี่น้องเด้อ ห้ากับเจ็ด ห้า เจ็ดนะครับ ครับเน้นห้าหนึ่งห้าสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามพี่น้อง กันหกหนึ่งหกสาม เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะคอยเข่าคอยปังปังงวดนี้นะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูบ้านแพงนะพี่น้องเด้อ ปูบ้านแพงบนล่างวิ่งรูดหกตัวเดียวพี่น้อง หกตัวเดียว ครับ หกหนึ่งหกสาม ห้าหนึ่งหกสี่นะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูบ้านแพงเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง เซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาก็ หกสองนะพี่น้องเด้อ เลขออกสองหกเข้าตัวกลับนะครับ เอางวดนี้บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดพี่น้อง เจ็ดกับแปด เจ็ด แปดนะครับ ครับเน้นเจ็ดสามเจ็ดสี่แปดสามแปดสี่ได้พี่น้องเด้อ เจ็ดสองแปดสองมักกับพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเก้าสามเก้าสี่ตัวกันนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ก็คือของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับของพ่อแต้มงวดที่ผ่านมาก็สองหกเข้าตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อโอ้หกสอง เลขออกสองหกเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้บนล่างวิ่งโลดสี่กับห้านะพี่น้อง สี่กับห้า สี่ ห้านะครับ ครับศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าได้พี่น้องเลิกกันไว้นำเก้าสามเก้าห้านะครับ เอางวดที่ผ่านมาเข้าตัวกลับได้พี่น้องเด้อฉะนั้นแล้วเราจะลืม กลับตัวไว้นำ หรือว่าผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ อาบัดนี้พ่อแต้มพาไปนับคะแนนนำกันเนาะพี่น้อง ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ศูนย์มีหนึ่งคะแนน หนึ่งมีหนึ่งคะแนน สองมีหนึ่งคะแนน สามมีหนึ่งคะแนน สี่มีสามคะแนนห้าสามคะแนน หกสองคะแนน เจ็ดสี่คะแนนแปดสองคะแนนเก้าสองคะแนน เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะเจ็ดสี่คะแนนนะครับ เด่นเจ็ดรองนะพี่น้องเด้อ สี่กับห้านะครับ ครับ สี่กับห้ากับสามคะแนนนะพี่น้องเนาะ อ้าวสี่กับห้าก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อตัวรองเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อสายวิ่งสายหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ อาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยปังปังอีก ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโศกๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันกันอีกกับพ่อแต้มอีก หลังหวยลาวพัฒนาออกเนาะพี่น้องเนาะมื้อแลง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม